สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยว ซึ่งเป็นตำบลที่มีการทอผ้ากันมากที่สุดนะคะ ในอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ วันนี้เราจะมารวมซิ่นให้ดูว่าซิ่นบ้านเรา นี่คืออำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ว่ามีกี่ชนิดนะคะ มีบางส่วนที่เราเอามา present ให้ดูให้ชมนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็จะเป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะพวกนี้เป็นงานฝีมือทั้งสิ้นเลย จะใช้ระยะเวลาในการทำเป็นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นราคาย่อมจะสูงนะคะ ถ้าเป็นเกี๊ยะฝ้ายเราจะขายอยู่ในราคา 7,000 บาทนะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทำ เป็นเดือนค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นดอกๆนี่นะคะอันนี้เราก็จะมาเป็นบางส่วนให้ชมนะคะ เป็นบางส่วนที่เขาทอในพื้นที่นะคะ มาผืนแรกก่อนนะคะ ผืนแรกวันนี้เราจะคละนะคะ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ผืนแรกนี่เป็นซิ่นเข็นหรือซิ่นเข็นครามนะคะ เป็นสีคราม เป็นสีออกน้ำเงินขาวนะคะ เป็นสีน้ำเงินขาว เป็นสีครามนะคะ น้ำเงินเข้ม น้ำเงินขาวนี่นะคะ เราจะมีรูปให้ดูนะคะ ท้ายคลิปตัวนี้จะเป็นฝ้ายแท้ ฝ้ายเกลียวนะคะ แล้วเราก็จะมีการด้นเอวซิ่นให้นะคะ เป็นหัวขาวกับหัวสีน้ำเงินนะคะ สีมะฮ่อม ตัวซิ่นนี้เป็นซิ่นเข็นนะคะ เป็นซิ่นเข็นก็คือการบิดเส้นด้ายสองสีนะคะ สีน้ำเงินกับสีขาวบิดรวมกันแล้วทำเป็นเส้นเดียว แล้วจึงทำการทอ ที่ทอออกมานี้ก็จะเป็นลายริ้วๆ คือซิ่นเข็นนะคะ เราเรียกว่าซิ่นเข็น เข็นมือเป็นภาษาชาวบ้าน เรียกการบิดเส้นด้ายคือการเข็นนะคะ ก็จะมีลวดลายอยู่ประมาณนี้ เป็นฝ้ายแท้ 100% นะคะ การที่ใส่ฝ้ายแท้ 100% นี่ก็คือความ หนืดของเนื้อผ้ามันก็จะไม่นุ่มเท่าที่ควร มันจะเป็นความเป็นฝ้ายมากซะกว่า และใส่แล้วเย็นมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะสำหรับการนุ่งฝ้ายแท้ 100% นะคะ ก็ท่านใดที่ชอบนุ่งประเภทนี้ก็จะไม่นิยมอัดกาว จะนุ่งแบบมัดแบบผูกแบบอะไรเงี้ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ พอต่อมา จะเป็นซิ่นมุกนะคะ เป็นซิ่นมุกที่ต่อเชิงตีนจกทอยกดอก สีเดียวนะคะ สีเดียวเป็นฝ้ายนะคะ ผ้ามุกนี้ก็จะเรียก ลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เราเรียกผ้ามุกสุโขทัยนะคะ ยืนพื้นสีดำ ยกดอกสีแดงนะคะ แล้วก็ต่อ หัวซิ่นเอวขาวแบบนี้นะคะ นี่เลย เราหยิบยกวันนี้เราหยิบยกมาแบบไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละผืน เพราะฉะนั้นถ้าชอบประเภทไหนลอง add ไลน์มาเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในคลิปนะคะ add ไลน์มาชอบประเภทนี้เราก็จะเอารูปให้ดูนะคะ แต่นี่เรา present กันแต่ละผืนแต่ละอย่างแต่ละราคานะคะ อันนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 1,800 บาท เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะ เป็นผ้ามุกนะคะ ซิ่นมุกต่อเชิงตีนจกทอยกดอกแบบนี้เลยนะคะ งานฝ้ายนะคะ โอเค ต่อมา ผืนที่3จะเป็นซิ่นเข็น อันนี้เหลืออยู่ผืนเดียวเท่านั้นนะคะ จะเป็นฝ้ายนะคะ ซิ่นเข็นจะเป็นฝ้าย ซิ่นเข็นก็คือแบบเมื่อกี้เลยนะคะ แบบเมื่อกี้เลย คือการบิดเส้นด้าย 2สี2เส้น เอามาเป็นเส้นเดียวนะคะ ริ้วริ้วนี่ก็จะออกเขียวออกดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีเขาจะเป็นเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็ต่อเชิง เป็น ไหมประดิษฐ์นะคะ ยกดอก2สีนะคะ ปกติเรายกสีเดียวก็จะง่ายนะคะ แต่การยกดอก2สีเนี่ย มันจะมี2สีคือสีเขียวกับสีทอง ก็จะทำยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ และมีความสวยงามเข้ากันได้ดีกับตัวซิ่นนะคะ ตัวซิ่นหัวซิ่นนี่เราก็จะ ด้นลายไข่มด นะคะ เป็นด้นเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่ว่าถ้าเป็นซิ่นที่มีราคาสูงนิดนึงเราก็จะด้นเอวซิ่นแบบนี้นะคะ เป็นซิ่นเราให้เกียรติกับตัวซิ่นนะคะ เพราะเขาเป็นซิ่นแบบคล้ายโบราณนะคะ ราคาผืนนี้ก็จะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทนะคะ ตัวเชิงนี่ก็เป็นไหม นะคะ แต่ตัวซิ่นเป็นฝ้ายนะคะ ประมาณนี้ 3,500 บาทสำหรับผืนนี้นะคะ 3,500 บาท ต่อ มาจะเป็นการทอไหมนะคะ ยืนฝ้ายนะคะ ยืนฝ้ายทอไหม อันนี้ก็จะเป็นผ้ามุกนะคะ ผ้ามุกก็จะเป็นลายยกดอกของ ศรีสัชนาลัยนะคะ เป็นยกดอกสีเขียวนะคะ ทอเส้นไหมสีทองนะคะ เพราะฉะนั้น ที่ได้นี่ก็จะเป็นความเงาของไหม แต่ยืนเส้นฝ้ายนะคะ ตัวนี้ มันจะมีความเงาของตัวซิ่นนะคะ แล้วตัวเชิงก็จะเป็นไหมแท้เลยที่เราทอยกดอก มันจะมีความเงากว่าฝ้ายนะคะ ตัวนี้มันจะมีความเงาตัวกว่าฝ้าย เวลา ของจริงเนี่ยเวลาเราอยู่กลางแจ้งเนี่ยมันจะมีความเงาของซิ่นทั้งผืนเลยนะคะความเงาความงดงามของเขาจะแตกต่างกับการทอฝ้ายนะคะเพราะฉะนั้นความเงาเขาจะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เงาของเส้นไหมนะคะแต่ยืนเส้นฝ้ายนะคะตัวนี้จะมีความเงาค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะ 4,500 บาท เราก็จะมีการด้น เอวซิ่นที่เป็นลายไข่มดนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเลยที่เราจะต้องด้นแบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะผืนนี้ก็สวยมีความเงาของเส้นไหมนะคะ มีความเงาของเส้นไหมนะคะ ออกประมาณสีเขียวนะคะ 4,500 บาทยังไม่อัดกาวนะคะ 4,500 บาทมาผืนนี้อีก ผืนนี้จะเป็นสีชมพูอมกะปิอันนี้เราทำไปหลายคลิปแล้วนะคะคลิปก่อนๆก็มีนะคะขายดีมากนะคะแต่ว่าทอช้าเป็นงานไหมสีชมพูทอเข้ามาผสมกับฝ้ายก็จะเป็นสีอมกะปินะคะเป็นสีอมกะปิแต่ว่ามีความเงาของตัวซิ่นมากเลย ตัวซิ่น เชิงซิ่นนะคะเชิงตีนจกก็จะเป็นไหมสีชมพูนะคะเป็นงานไหมสีชมพูนะคะ แล้วเราเอาไหมที่ตัวเชิงเนี่ยเอามาทอตรงตัวซิ่นนะคะเพราะฉะนั้นความเงาของตัวซิ่นก็จะเป็นอมกะปิกะปิ สวยค่ะออกมาข้างนอกแล้วสวยงามนะคะผืนนี้จะราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะ 4,500 บาทมีการด้นเอวซิ่นเหมือนกันนะคะ เป็นผ้ามุกสุโขทัยนะคะ 4,500 บาทค่ะ มีความเงาของเส้นไหมนะคะท่านใดอยากได้ผ้ามุกไหมนะคะ ก็ มาอีก2ผืนสุดท้ายนะคะเป็นซิ่นหมักโคลนที่ทางร้านทำขึ้นมาใหม่นะคะเป็นตัวซิ่นหมักโคลนนะคะแต่ตัวหัวกับตัวเชิงเนี่ยเห็นไหมเราจะปรับเปลี่ยนให้เป็น ฝ้ายนะคะเอามาต่อกับตัวซิ่นหมักโคลนนะคะเพราะความเป็นลายขิดไทยๆเราเลยเอามาต่อเชิงให้มันดูแบบไทยๆเลยนะคะยังคงความเป็นสุโขทัยอยู่นะคะ ผืนนี้อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วราคาก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาทค่ะเป็นการผสมผสานระหว่าง หมักโคลนกับเชิงตีนจกฝ้ายสวยงามค่ะมาผืนสุดท้ายกันนะคะอยากได้แบบไหนก็ add ไลน์เข้ามาหรือโทรศัพท์มาสอบถามผืนสุดท้ายจะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะสีน้ำตาลอิฐนะคะใครอยากได้สีอิฐนะคะสีจะประมาณนี้เป็นสีอิฐเลยนะคะ สีจะอยู่ประมาณนี้ เรา ใส่ที่ดูโดดเด่นเวลาเราถ่ายรูปออกมาเนี่ย ซิ่นเราก็จะโดดเด่นสวยงามนะคะ ตัวนี้เชิงก็จะสวยมากเลยนะคะ ใส่กับเสื้อออกสีขาวๆนี่ตัวซิ่นจะโดดเด่นมากเลยนะคะ แต่ตัวเชิงตีนจกนี่เป็นงานทอยกดอกนะคะ ตัวตีนจกเนี่ยงานทอยกดอกราคาก็เลยถูกลงนะคะ งานทอมือยกดอกไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท 2,500 บาทนะคะ จับจองกันมานะคะ คลิปนี้เป็นซิ่นรวมๆนะคะ เรารวมให้ดูนะคะ จริงๆเรามีเป็นคลิปเลยนะ ประเภทนั้นประเภทนั้น ทางร้านเราจะขายส่วนใหญ่จะอนุรักษ์ของท้องถิ่น โดย 10% หรือ 20% ก็จะเป็นของที่เพื่อนบ้านเราเอามาขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในบางคลิปเราก็จะ present งานของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ราคาเบาๆเหมือนกันนะคะ ราคาหน้าร้านกับราคาที่เราทำคลิปเท่ากันนะคะ นอกจาก เรามาหน้าร้านก็จะลดได้บ้างนิดหน่อยค่ะ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้สำหรับ ผลงานตรงนี้นะคะ รีวิวเป็นซิ่นรวมของอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ก็พบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ